ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางของย่าหญิงเนาะค่ะพี่น้องน้องสาวน้องย่านาคีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาตามแนวทางตอนเนาะค่ะย่ากับฝันดีสามงวดเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็เลยได้มาติดตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากย่าหญิงเลยค่ะว่าสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตัวไหนเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะย่า
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะย่าหญิงค่ะ ซึ่งเป็นน้องสาวแม่ย่านาคีศรีสะเกษด้วยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งย่าหญิงหนีเดินทางมาวัดดอนป่ากล้วยกับย่านาคีศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะแอดมินก็เลยมีโอกาสถามไทย แนวทางตัวเลขกับย่าหญิงหญิงค่ะพี่น้องซึ่งว่าย่านาคีว่าย่าหญิงนี่ให้เอ่อแนวทางตัวเลขหวยถูกมาหางวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะ จังไดกะถามย่าหญิงนำกันค่ะว่างวดนี้ย่าหญิงสิให้ตัวใดค่ะ ค่ะ
บนหนึ่งห้าเก้าจ้ะ
บนหนึ่งห้าเก้าบนหนึ่งห้าเก้าล่างเลยย่า
ล่าง ล่างเมื่อคืนเพิ่นให้ซอยนาคาบาท
ไปซอยนะ
มันต้อง ซอยมันมันหาสาม
ค่ะซอยห้าสาม
จ้ะ
ห้าสาม
อืมอ่าเอาเอาเอากันไว้แน่จ้ะหกสอง
หกสอง
จ้ะ
หกสองตัวกันเนาะย่าเนาะ
จ้าจ้ากัน อย่าลืมอัน อย่าเอาแต่สามโตหลาย เอาสองโตนำ
ค่ะ ค่ะ
ฟันธง
ซึ่ง ค่ะ บนบนยาฟันท่งไปที่หนึ่งหาเก้าเม็ดเดียวอะค่ะ
จ้า
อื
เพิ่นบ่เคยให้หลายให้แค่นั้นล่ะ
ม ค่ะ ซึ่งล่างก็เป็นหาสามกับหกสองโอ้แนวทางตัวเลขของยานี่หน่อยเม็ดหนาลงทุนเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งยาให้ถูกมาแล้ว
นี่นี่ครั้งที่หก
โอ้งวดนี้งวดที่หกค่ะ
จ้ะ
พี่น้อง เอฟซีค่ะ
จ้ะงวดที่หก
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาให้ห้าเจ็ด
อ๋อค่ะ
จ้ะ
อืม ซึ่งล่างยานี่จะเน้นให้ตัวใดคะ
เน้นทั้งสองทอกันเลยสามห้าโอห้าสามกับอันหกสอง
ห้าสาม เน้นท่อกัน
จ้า
อืม
ถ้าสื่อก็สื่อทอกันไปเลย
ค่ะ อืมสำหรับงวดที่ผ่านมาที่หางวดที่ยาให้มาถือหางวดสอนนะคะ ซึ่งยาฝันบอกค่ะ หรือว่าเป็นหวยคำนวณหรืออย่างคะ
บ่บ่ได้คำนวณจ้ะเขาสิให้เอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
จ้ะ เพิ่นสิให้เอง
ค่ะ
จ้ะบ่เคยคำนวณบ่เคยเอาอย่างอื่นมีแต่เพิ่นบอกเลยจ้ะ
อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะ แต่หาเก่าในก่อนพี่สาวสิไปรับมาเฮ็ดบุญนี่
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นบอกว่าให้ทุ่มเลยหาเก่า
อ๋อค่ะ
ทีนี้เพิ่นก็มาลงอันนั้นหน้ามาสัมภาษณ์ก็เลยบ่ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
จ้ะ
อื
บ่ให้
ม
บ่ให้ถาม
ค่ะ
บอกง่ายๆเพิ่นบ่บ่บ่ให้ถาม
ค่ะ
เพราะว่าหกงวดแล้วเพิ่นก็บ่เคย
อ๋อ
บ่เคยอันนี้นะแบบชอบเฮ็ดบุญนะบางเทื่อก็ไปเฮ็ดบุญบรรหันบันนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่นอยากถือหลายๆเพิ่นก็ต้องเป็นบักฮ้อยตามคาดแม่นบ่ห้าบาทสิบบาท
ค่ะค่ะ ค่ะ
สิได้เป็นอันนี้
ค่ะ
นำบุญ
ค่ะ
จ้ะบางเทื่อก็เพิ่นถ้าเพิ่นหายร้อยสองร้อยสิก็สิได้ซื้อของดีๆใส่บาตรหรือว่าซอยค่าน้ำค่าไฟพระนะสิจ้ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังสร้างกระทูบให้หลวงพ่อก็เลยคิดในใจว่าถ้าถือหลายๆเมื่อใดเมื่อนั้นล่ะสิจองเสาเอก
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
ก็คือกันกับพี่สาวชอบเฮ็ดบุญ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะโอ้ยคนหัวอันเอ่อซึ่งซึ่งย่าย่าย่าหญิงนี่อยู่อยู่ศรีสะเกษ
จ้ะอยู่ศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์
จ้ะ
อยู่บ้านเดียวกับย่านาคีบ่ค่ะ
ก็เป็นน้องสาวเพิ่นแต่ว่าไปค้าขายอยู่ภูสิงห์จ้ะ
อ๋อเป็นน้องสาว อ๋อค่ะค่ะ
อยู่คนละที่
ค่ะ
จ้ะเวลามาสร้างบุญอิหยังสิก็มารับกันมา
ค่ะ
แต่ว่าสื่อสารกับเพิ่น
ค่ะ
สื่อสารกับเพิ่นได้
ค่ะซึ่งย่าหญิงนี่อยู่อยู่ทั้งคุณย่านี่มีตำหนักบ่ค่ะหรือจังไหนคะ
อันพ่อบ้านเพิ่นสิทำใบสีขึ้นให้ถ้าขึ้นให้ปุ๊บเพิ่นก็มาบอกถ้าขึ้นให้ปุ๊บเพิ่นก็มาบอก
อ๋อ ค่ะ
จ้ะก็สิเป็นมาแต่น้อยละจ้ะตั้งแต่อายุสิบสาม
อืม
สิบสี่ปี
ค่ะ
อันนี้เพิ่นปกติเพิ่นสิบ่ให้แต่งงานดอกแต่ว่าพ่อแม่ว่าบ่แต่งบ่ได้แต่ก่อนนั่งสมาธิลอยเลยนะแต่น้อยนะแต่แต่อายุสิบสี่บ่ทันเป็นสาวดีดอก
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้ก็เป็นมาเลยบางเทื่อแต่เฮานอนอยู่เพิ่นก็มากระซิบในหูว่าแม่หวยจะออกนะแม่สิบเจ็ดออกมาก็สิบเจ็ด
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นมาเลยสิ
ค่ะ
บ่ต้องไปเอามองใดดอกเพิ่นถ้าเพิ่นให้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้ช่วงนี้แม่เฮ็ดบุญหลายเพิ่นแห้งบอกหลายบัดนี้บอกดุนี่ก็ถือเลขที่นี่ได้มาเฮ็ดบุญเว้าตามตรงเลย
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ว่าแม่สิไปสร้างบุญสร้างกุศลเด้อเพิ่นก็มาบอก
ค่ะ อืมค่ะ
จ้ะบัดนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวกลับจากนี้จังสิไปให้เพิ่นมาลงอีก
ค่ะ
แต่พ่อบ้านเพิ่นสิบ่ให้ลงเด็ดขาด
อ๋อค่ะ
จ้ะ เพิ่นอยากให้ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดไปหาหรืออันนี้กันอีหลีเพิ่นจังบอกเพิ่นยานว่าอยู่บ่ม่วนนะจ๊ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ขายของนำ
อ๋อค่ะ
ย่านวุ่นวาย
ค่ะ
จ้ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าขอเพิ่นยามใดก็ได้ยามนั้นวังห้าเจ็ดห้านั้นให้สามโตเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
จ้ะ ว่างวดงวดที่ผ่านมานั้นก่อนก่อนห้าเจ็ดนั้นก็ถือ
ค่ะ
ถือเทื่อละสองร้อยเทื่อละสามร้อยแบบ
อื ม
แบบก็เลขเดี๋ยวนี้มันบ่คือแต่ก่อน
ค่ะ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่มันก็บ่ได้ดังใจ
ค่ะ
นอกจากหวยใต้ดิน
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ให้หลายเพิ่นให้น้อยๆให้แล้วให้เลยเท่านั้นเพิ่นบ่ได้มาซ้ำมาหยังอีก
ค่ะ อืม
ถือเทื่อละสองร้อยเทื่อละสามร้อยแบบ
อื ม
แบบก็เลขเดี๋ยวนี้มันบ่คือแต่ก่อน
ค่ะ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่มันก็บ่ได้ดังใจ
ค่ะ
นอกจากหวยใต้ดิน
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ให้หลายเพิ่นให้น้อยๆให้แล้วให้เลยเท่านั้นเพิ่นบ่ได้มาซ้ำมาหยังอีก
ค่ะ อื ม ซึ่งสำหรับอ่าย่าหญิงนี่เองนี่มานอนอยู่ทางวัดดอนปากกล้วยกับเป็นคืนที่สองมื้อแรกนี่เนาะค่ะเนาะ
คืนที่สามแล้ว
คืนที่สามบ่ค่ะ
คืนที่หนึ่งคืนที่หนึ่งมานอนกับพี่สาวฝันว่า
ค่ะ
นอนเฮียงกันกับ อันทรงไฟที่มานำกันนั้นนอนเฮียงกันนะหิงพระเพิ่นก็ว่า สาม ห้าเก้าเพิ่นว่าซี่
อ๋อ
ก็ว่าเออหูแล้วหูแล้วจ้า
สามห้าเก้า อืมเอาอีกตัวหนึ่งแม่
จ้านี่ออกจากบ้านแล้วนี่เพิ่นบอก
ค่ะ
สามห้าเก้า
ค่ะ
จ้าบัดนี้มานอนอยู่วัด ขึ้นที่สองนี่นอนหิงพระอีก
ค่ะ
เพิ่นมาผูกแขนให้ห้าร้อย
อืม
แขนนี่ยี่สิบบาทแขนนี่ห้าร้อย
ค่ะ
บัดนี้ขึ้นที่สามมาขึ้นว่านอนนี่กับยากับเอื้อยนะจ๊ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่มีหยังให้เอาสร้อยคอนาคาบาทให้ใส่คนละเส้น
อ๋อ
จ้ะ
สร้อยห้าบาท
จ้ะ
ซึ่งย่าตีเป็นเป็นหยังคะสร้อยห้าบาท
สร้อยห้าบาทก็คือ สร้อยสองเส้นเนาะ
ค่ะ
ทองก็สองเนาะ
ค่ะ
ก็นาคาบาท สองห้า
สองห้า ย่าตีเป็นสองห้า
ใช่
ผมลองไว้เนาะยาเนาะ
จ้ะ
สองห้าค่ะ
จ้ะ
ซึ่งเป็นตัวเน้นของยาหันก็คือหาหาสามกับหกสองเนาะยาเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ซึ่งยามานอนอยู่วัดดอนปากกล้วยสามคืนแล้วกันนิมิตดีฝันดีสุขคืนเนาะค่ะเนาะ
จ้าทุกคืนเลยค่ะกาแฟคือกัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเอามาผูกแขนให้หาลอยแล้วเพิ่นก็ถือไม้เท้า
ค่ะ
ถือไม้เท้าเพิ่นก็มายิ้มใส่
อื
เพิ่นเฒ่าแห้งใส่สุดขาวเพิ่นเฒ่า
ค่ะ ค่ะ
พอติผูกแขนให้แล้วเพิ่นก็สิยิ้มใส่เพิ่นว่ารับขวัญเพิ่นว่าก็แนมเบิ่งโอ้
อ๋อค่ะ
คือผูกแขนหลายแท้น้อแบ่งสีม่วงแนมไปห้าร้อย จ้ะ
อ๋อค่ะ
แนมเบิ่งคนอื่นบ่ผูกให้เลยผูกให้ผู้เดียว
ค่ะ
ก็เลยว่าหรือว่ามาเฮ็ดบายศรีเปิดให้เพิ่นบ่
ค่ะ
จ้ะเพิ่นเพิ่นมักบายศรีเปิดบ่
อืม
นั่นตั้งไว้ว่าหน้าพระแก้วมรกต
ค่ะ
คือตั้งใจอยากเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ
มาฮอดบ้านพี่สาวปุ๊บ สิมืดปานใดก็สร้างคุ้มเฮ็ดบายศรีให้เพิ่นเพิ่นก็เลยให้สามโต
ค่ะ ค่ะ
ให้ตรงๆเลย
ค่ะ
บ่ยอมอันนี้เลยถึงว่ามืดส่ำใดก็เฮ็ดให้แล้วก็คือเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นตั้งใจแฮงก็เลยเฮ็ดถวายเพิ่น
ค่ะ
บัดกลางคืนมาเพิ่นมาบอก บัดนี้มาฮอดนี่ปึ๊บจังได๋ต้องเฮ็ดบายศรีถวายพระแก้วมร
ค่ะ
มรกต
ค่ะ
แล่นหาใบตองเลยคำก็สร้างมาเฮ็ดได้
ค่ะ
เพิ่นจังมาผูกแขนให้ห้าร้อย จ้ะ
อืมค่ะ
บัดคืนที่สามให้ซอยนักหาบาทสองคนเอื้อยกับน้อง
ค่ะ
สินอนเฮียงเพิ่นตลอด
ค่ะ อืมซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะยาเนาะ
จ้ะ
ขั้นฝันแบบนี้เอ่อความฝันของยานี่ยามั่นใจว่าแนวทางตัวเลขของยา น่าจะเข้าหรือจังใดบ่คะ
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
จ้ะเข้าแน่นอน
อืม ซึ่งเป็นที่โตที่ยามากที่สุดนี่สามตัวนี่ก็คือหนึ่งหาเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ ซึ่งสองตัวนี่เป็นห้าสามกับหกสอง
อันนี้ก่อนออกจากบ้านบอกพ่อบ้านไว้ว่าพ่อ
ค่ะ
ถ้ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้พ่อรับไว้เลยเด้อหาเก้า
อ๋อ
พ่อบ้านก็รับปาก
ค่ะ
เพราะว่าบ่เคยเว้าอีหยังเล่น
ค่ะ
จ้ะ ถ้าว่าเลขออกก็คือได้เงินเลย
ค่ะ
จ้ะแต่ส่วนมากสิบ่เว้าให้คนฮู้
อืม ค่ะ
จ้ะได้แล้วก็แบ่งเฮ็ดบุญแบ่งอันนั้น ให้คนที่บ่มีแน่จังซี่นะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ อืม พอสำสำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของย่าหญิงเนาะค่ะน้องสาวของย่านาคีเนาะก็ให้ถูกมาห้างวดแล้วเนาะค่ะงวดนี้ก็เป็นงวดที่หกค่ะก็ฝันดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลขที่ ย่าให้เนาะค่ะบนก็คือหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะสามห้าเก้าล่างก็คือห้าสามหกสองเนาะค่ะสองห้าเนาะค่ะที่เน้นๆก็คือวงให้ก็คือหนึ่งห้าเก้าแล้วก็ห้าสามแล้วก็หกสองนะคะพี่น้องก็เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ